สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งที่หนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่หนึ่งบทที่หนึ่ง ก็ judgment ก็คือ กรรมดีบุคคลนี้เขาได้สร้างกรรมดีและกรรมดีก็ส่งผลแล้วมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับกรรมดีของเขาเขาจะได้รับอะไร มาดูกัน โอ้เพียง คุณจะได้อะไรเลยครับผม ว้าวคุณจะได้ อ่ะ สิ่งนี้เหรอก็คือ คุณจะได้ ท่านี้ก็เป็นความรัก ความเมตตาให้แต่งงานหรือเจอเนื้อคู่ เป็นไพ่แต่งงานก็ได้ความรักความเมตตาสิ่งนี้ก็คือถ้าตีไปก็คือ คุณจะได้รับความปล่อยไปหนึ่งวันลืมความโทสะไปนี่นะ ว้าว ว้าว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 คุณจะได้นะสิ่งที่คุณจะได้แล้วก็คือ คุณจะได้เจอเนื้อคู่คู่แท้ได้แต่งงาน คุณจะได้ความรักความเมตตาความเอ็นดู ข้าวของเงินทองอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณปรารถนาที่คุณอยากจะได้อยากจะมีหรือบางทีคุณไม่ได้ปรารถนาที่จะอยากได้อยากจะมีแต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณ ควรที่จะได้ นี่ไง ก็คือนี่ไง กรรมดีที่คุณสร้างใช่ไหมคุณก็จะได้รับความรักความเมตตา ความเอ็นดู มีเสน่ห์ หรืออาจจะเป็น ความรักแบบเจอเนื้อคู่คู่แท้ได้แต่งงาน กับคนใหม่ๆนะ เป็นไพ่แต่งงานก็ได้เนี่ยก็อันนี้ก็คือสิ่งใดที่คุณต้องการที่ ถึงคุณไม่อยากจะได้ไม่อยากจะมีก็จะมีก็จะได้เพราะว่ามันเป็นโชคชะตาของคุณอันนี้ก็คือเป็นทรัพย์สินเงินทองมรดกหรือความมั่นคงทุกอย่างที่คุณจะได้ไม่ต้องว่าจะได้คือได้นี่ไงเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันออกแล้วก็คือได้ กับอาชีพการงานของคุณที่คุณสร้างนะนี่แหละ ปล่อยไปหนึ่งได้ไหมอ่ะท่านเจ้าขา ให้ออกมาดีนะแต่ปล่อยไปอ่ะ โอ้โหเดซัน ป้า อะไรของคุณเนี่ยคุณทำบุญด้วยอะไรคะเนี่ย คุณ แกทำบุญด้วยอะไรอะแกดูไพ่แกดิ แกดูไพ่ของแก นี่กรรมที่แกสร้างเห็นปะนี่ไง โอ้โหได้หมดเลยแก ความรักความเมตตา เสน่ห์มหานิยม ผู้คนคลั่งไคล้หลงไหล เจอทั้งเนื้อคู่คู่แท้ ผู้คนเข้าหาคุณแบบกระจุยกระจายเลยนะแบบ เฮ้ยได้แต่งงานใหม่ด้วยนะเว้ยเฮ้ย เนี่ยเพราะว่าสิ่งนี้เป็นของคุณเป็นของคุณในเนื้อแท้แล้วเนี่ยบ้านรถที่ดินมรดกทรัพย์สินอะไรเนี่ยได้หมดเลยครับผมแล้วก็ นี่ครับรุ่งเรืองร่ำรวยนี่ครับปังนี่ไงไม่มีที่สิ้นสุด The Sun เกิดขึ้นเธอเอ้ย มึงเอ้ยมึงดูไพ่มึง อะไรจะจึงขนาดนี้โอ้โหดวงเปิดแล้วมึง คุณแม่คุณพระ สิ่งนี้จะอยู่ต่อไปคงทนตลอดชีวิตถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่าลืมที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไป อยู่ในศีลธรรมนะจ๊ะโอเคเข้าใจบอมาดูตำแหน่งต่อไปไพ่ออกมาดีมาก เชิญชาวอ่ะมาดูตำแหน่งต่อไป